หนึ่งนาคาอ๋อเลยเอาเลยตามสบายเลยคุณหนึ่งนาคาทำไปเลย ผมผมไม่ค่อยถนัดนาค ผมไม่ค่อยถนัดจตุมหาราชิกาผมถนัดแนวพรหมนะ นะ เร็วอ่ะผู้ให้อันดับหนึ่งมาแล้วเร็ว ส่งของขวัญกันมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้น เมื่อเจ้าทั้งหลายเข้ามากันแล้วก็เข้ามากันอีกเร็ว เจ้าทั้งหลายเออ ขอบคุณมากเตอร์พรหมยานเจ้ามีอะไรจะถามเตอร์พรุ่งนี้จะมีเงินเข้าไหม เข้ายากเหลือเกินเตอร์ เจ้าต้องเสริมดวงหน่อยแล้วไพ่เป็นไพ่สี่เหรียญ คนช่วงนี้คนงก พรุ่งนี้นะ เจ้าถามถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจ้าจะไม่ได้เงินนะเนี่ยหรือไอ้คนได้เงินมันจะงกคนจะให้เงินเจ้ามันงกนะเนี่ย หมอหอมฟุ้ง